หลายคนอยากออกมาทำการเกษตรมากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบัน แต่ว่า หลายๆคนก็ไม่เข้าใจว่า เกษตรกรเนี่ยต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ในการทำการเกษตร อันนี้คือสิ่งที่ สำคัญมาก เพราะหลายๆคนมาแล้วก็จะผิดหวังแล้วก็กลับไป สู่ภาวะเดิมที่จากมา สิ่งที่ น่าจะต้องตั้งคำถามก่อนก็คือ อนาคตของเกษตรกรในอีก ปีสองปีข้างหน้านี้จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะตั้งคำถามกันก่อน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอีก สองสาม ปีข้างหน้า แล้วตอนนี้เรามีปัญหาอะไรอยู่บ้าง การรู้จักปัญหา มองเห็นอนาคตได้ก่อนที่จะลงมือทำเป็นสิ่งที่ จำเป็น ก่อนที่จะ ลงทุนลงแรงจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นและก็กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ที่ถือว่าเป็นปัญหาของเกษตรกรในวันนี้ก็คืออันดับแรกก็คือ เรื่องของ การใช้เครื่องจักรการใช้เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นการทำให้เกษตรกรรู้สึกสะดวกสบายผลิตได้เยอะมาก ภายในเวลาอันสั้นแล้วก็ทำง่ายมาก หลายคนก็ชอบโดยเฉพาะนักธุรกิจหรือคนที่อยู่ในเมือง ก็จะมองเห็นว่านี่คือช่องทางทางธุรกิจที่น่าสนใจ แต่อีกด้านหนึ่งของเทคโนโลยีก็คือ ต้นทุน ของการทำเกษตรจะแพงขึ้นหลายเท่าตัว การที่ต้นทุนแพงขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเพราะว่า ต้นทุนทางการเกษตรแพงขึ้นแต่ราคาผลผลิตทางการเกษตรจะลดลง มันจะสวนทางกัน อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องคิดให้ดี การซื้อรถไถนาคันหนึ่ง ห้าแสนบาท หกแสนบาท และมีนาเพียงแค่ยี่สิบไร่ นาแค่ยี่สิบไร่เนี่ย ไม่มีใครได้กำไรเกิน สองพัน บาทต่อไร่ ถ้าเป็นเกษตรเคมีทั่วๆไป และถ้าได้กำไรก็จะไม่มีใครได้กำไรเกินสามปีติดต่อกัน อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก ดังนั้น ถ้ายี่สิบไร่ได้กำไร ปีละ สองหมื่น บาท กี่ปีเราจึงจะถอนทุนค่ารถไถขึ้นมาได้ ห้าแสนบาท อันนั้นคือ สิ่งที่ชาวนาไม่ค่อยคิดกัน และมันไม่ใช่เฉพาะค่ารถมันต้องรวมค่าซ่อมค่าภาษีค่านั่นค่านี่เยอะแยะไปหมดเลย ค่าน้ำมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายตลอด นั่นคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยี ทางการเกษตร จึงเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะมันเป็นการเพิ่มต้นทุนที่ก้าวกระโดดมาก ในราคาที่ ในตอนในขณะที่ราคาผลผลิตลดลงแบบก้าวกระโดดเช่นกัน อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นต่อมาคือเทคโนโลยีทางพันธุกรรมหรือเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่พัฒนามาในปัจจุบันนี้ใช้เทคโนโลยี มากมายในการพัฒนาพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่พัฒนามาทั้งหลายเนี่ย ไม่มีวันที่ราคามันจะถูกลง มีแต่ราคาจะเพิ่มสูงขึ้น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 เรื่อยๆและเมล็ดพันธุ์ทั้งหลายที่พัฒนามาโดยบริษัทกับรัฐบาลที่ร่วมมือกันพัฒนามาเนี่ย เขามีเป้าหมายในการพัฒนาอยู่ที่ผลผลิตสูงและ ใช้เวลาสั้น ในการปลูกในการเลี้ยง เขามุ่งหวังที่สองอย่าง แต่การที่พัฒนาให้พืชหรือสัตว์โตเร็วมากๆเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะกินเยอะมาก ดังนั้นมันต้องการอาหารเยอะขึ้นต้องการน้ำมากขึ้นและก็จะอ่อนแอ มากขึ้น เราจะต้องดูแลมันมากขึ้นต้องลงทุนมากขึ้น คำว่าพัฒนาทางการเกษตร สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาคือการเพิ่มต้นทุนขึ้นมา และคนที่แบกต้นทุนก็คือเกษตรกร ไม่ใช่บริษัทไม่ใช่รัฐบาล ดังนั้นการพัฒนาทางการเกษตรให้ผลผลิตสูงภายในเวลาอันรวดเร็วจนได้หลายคนตื่นเต้นและภาคภูมิใจมากว่าเรามาสู่ยุคนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเราผลิตได้เยอะมาก ภายในเวลาอันรวดเร็วทุกคนภูมิใจ แต่ ไม่มีใครคิดว่า ผลผลิตสูงภายในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่ ต้นทุนมันสูงมาก ในขณะที่ราคาผลผลิตลดลง อันนี้คือ สิ่งที่เราไม่ค่อยคิดและไม่มีใครอยากให้เราคิดเพราะรัฐบาลก็ไม่อยากจะให้เราคิดเรื่องนี้บริษัทที่ผลิตเทคโนโลยีผลิตเมล็ดพันธุ์ก็ไม่อยากให้เราคิดเรื่องนี้เพราะเขากลัวว่าเราจะไม่ซื้อเราจะไม่ปลูก อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เกษตรกรจะต้องคิดว่าถ้าใช้เทคโนโลยีทั้งเทคโนโลยีทางเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยีทางเมล็ดพันธุ์ทางปุ๋ยเคมีทางยาเคมีทั้งหลายเนี่ย เราจะจบลงที่ต้นทุนสูงเสมอ เทคโนโลยีจึงเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งว่าเราจะพึ่งพิงเทคโนโลยีให้น้อยลงได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว อันที่สองต่อมาก็คือ เรื่อง อากาศที่เปลี่ยนแปลงไป หมายถึงว่า โลกร้อน โลกร้อนทำให้เกิดความสมดุลทางสิ่งแวดล้อมเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่รุนแรงมากต่อเกษตรกร เพราะวันนี้มันทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดฝนแล้งเกิดแผ่นดินไหวเกิดความร้อน ที่เปลี่ยนแปลงเกิดฤดูกาลที่ผิดเพี้ยนไม่ปกติ สิ่งเหล่านี้กระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ข้าว หลายชนิด เริ่มให้ผลผลิตน้อยลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น บางชนิดอาจจะไม่ให้ผลผลิตเลย ข้าวบางอย่างแค่แสงแดดมากขึ้น มันก็ไม่ออกรวง บางอย่างไม่มีแสงแดดพอแสงแดดมากเกินไปก็ไม่ออกรวง ดังนั้น พืชพันธุ์ธัญญาหารหลายชนิด ไม่สามารถที่จะปรับตัวทันกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกได้ ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้เพราะเราไม่ได้มีพันธุ์แท้ไม่ได้มีพันธุ์ดั้งเดิมไม่ได้มีพันธุ์ที่หลากหลายที่ถูกพัฒนามาในหลายๆมิติ วันนี้การพัฒนาพันธุ์อยู่ในมือของบริษัทไม่กี่บริษัท และรัฐบาล ทั้งสองส่วนเนี่ยร่วมมือกันพัฒนาพันธุ์โดยไม่กังวลถึงไม่คิดถึงความหลากหลายทางพันธุกรรม เขาร่วมมือกันพัฒนาเพื่อรับใช้ตลาดเป็นหลัก ดังนั้นพันธุ์ทั้งหลายจึงผลิตขึ้นมาเพื่อให้ผลผลิตสูงภายในเวลาอันรวดเร็วเพื่อจะได้ขายให้มากที่สุดและทำให้ราคามันถูกที่สุด แต่คนที่เดือดร้อนคือเกษตรกรครับ คือคนปลูก เพราะว่าคนเหล่านี้คือคนที่ต้องลงทุน คนเหล่านี้คือคนที่ต้องรับผลกระทบที่เกิดจากความล้มเหลว จากการทำการเกษตรที่มีปัจจัยต่างๆทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งตลาดทั้งเทคโนโลยีอะไรทั้งหลายถาโถมเข้ามาเนี่ย มันทำให้เกษตรกรเนี่ย เป็นผู้รับ ผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือที่มาของการเป็นหนี้สินของเกษตรกรทั่วโลก และเป็นที่มาของการลดลงของประชากรเกษตรกรทั่วโลก วันนี้คนไทย เป็นเกษตรกรน้อยลงน้อยลงน้อยลงและไม่มีใครอยากให้ลูกหลานเป็นเกษตรกรต่อไปอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง เพราะ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงปัญหาเหล่านี้เลย มีแต่คนอยากจะให้เราปลูกนั่นอยากให้เราปลูกนี่อยากจะให้เราใช้นั่นอยากให้เราใช้นี่ แต่ไม่มีใครชักชวนเรามาคิดว่า ต้นทุนมันเท่าไหร่ และราคาผลผลิตเราเท่าไหร่มันคุ้มกันไหม มันคุ้มกันไหมกับการลงทุนตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครมาชวนเราคิด มันน่า กลัวมาก นี่คือปัญหาใหญ่มาก เรากำลังสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรมอย่างรวดเร็ว การสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางอาหารขึ้นมาทันที แต่ก่อนเรามีข้าวเป็นหมื่นๆสายพันธุ์ บางพันธุ์ทนแล้งได้หน้าแล้งก็ไม่เป็นไรบางพันธุ์ทนน้ำท่วมได้น้ำท่วมสูงขนาดไหนมันก็ยืดหนีได้บางพันธุ์ทน โรคระบาดได้มันก็อยู่ได้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเรามีกินเสมอ แต่วันนี้ นโยบายของรัฐ ที่รับนโยบายของบริษัทมาอีกทีหนึ่งเนี่ย มาสอนให้เราปลูกเฉพาะที่เขาเป็นเมล็ดเจ้าของเมล็ดพันธุ์มัน มาสอนให้เราปลูกพืชไม่กี่อย่างเพื่อง่ายในการทำการตลาดที่เขาผูกขาดไว้แล้ว มันก็เลยทำให้เราต้องมาปลูก ข้าวน้อยชนิดลงน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆคนอีสานทั้งภาคอีสาน ปลูกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเต็มไปหมดเลย เพื่อขาย แล้วก็ปลูกกขหกเพื่อกิน แต่ก่อนคนอีสานมีข้าวเป็นหมื่นๆสายพันธุ์แต่วันนี้เหลืออยู่แค่สองสายพันธุ์ครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าปลูกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าทั้งหมดเนี่ย บริษัทก็จะขนส่งง่ายเอาไปสีง่ายแล้วก็ไปแพ็คขายง่ายทำการตลาดง่าย มันง่ายในเรื่องของการตลาดง่ายในการเกากำไรสูงสุด ให้กับตัวเองแต่มันไม่ง่าย สำหรับผู้ผลิต และมันไม่ง่ายสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการอะไรที่หลากหลายมากขึ้น วันนี้เราจึงเผชิญกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่เยอะมากขึ้นฝนแล้งทุกอย่างก็ตายหมดน้ำท่วมทุกอย่างก็ตายหมดโรคระบาดทุกอย่างก็ตายหมด ทำได้อย่างเดียวคือรอเยียวยาจากรัฐบาล ชาวนาถูกฝึกให้เป็นขอทาน อย่าง เรียบร้อยเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้นการที่จะ คิดที่จะมาทำเกษตรในวันนี้ ต้องทำคิดให้ดี ต้องใคร่ครวญให้ลึกถึงปัญหาเหล่านี้ ปัญหาเทคโนโลยีที่เราตื่นเต้นว่ามันสะดวกสบายมันง่ายอย่างนั้นอย่างเงี้ยเรามีเงินซื้อจริง แต่ เราเอามาใช้แล้วมันคุ้มค่าไหม เราตื่นเต้นกับพันธุ์ใหม่ๆที่บริษัทกับรัฐบาลส่งเสริมมาแต่เราก็ต้องมาคิดถึงว่าพันธุ์เหล่านี้อ่อนแอมาก ต้องดูแลมากกว่าปกติต้องให้อาหารมากกว่าปกติให้น้ำมากกว่าปกติ นั่นหมายความว่าต้นทุนของเราต้องเพิ่มขึ้นเสมอ เนี่ย คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ต้องมาคำนึงถึง ภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป ฤดูกาลเปลี่ยนไปวันนี้ ฤดูกาลไม่เคยปกติเลย ฤดูหนาวหายไปจากภาคเหนือมาหลายปีแล้วครับแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย ฤดูฝนไม่มาตรงตามเวลาแต่ก่อนฝนไม่เคยมาหลังจากเดือน ตุลาไปแล้วพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยไม่มีฝนอีกเลยแต่ทุกวันนี้ฝนมาได้ทุกตลอดเวลาเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลง และความร้อนก็ร้อนและอุอย่างรุนแรงมากๆโลกไม่เคยร้อนขนาดนี้ อันนี้คือ การเปลี่ยนแปลงที่จะกระทบต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆมากมาย การเกษตรวันนี้ จำเป็นต้องคิดใคร่ครวญให้ดี ทางออก ที่เราควรจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทดลองวันนี้ ก็คือการต้องกลับมา สู่เกษตรกรรมที่ หลากหลาย ยั่งยืน และก็ ไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเด็ดขาด การเลิกปลูกพืชเชิงเดี่ยวได้ คือการลดความเสี่ยง ได้มหาศาลมากเลยทีเดียว พืชเชิงเดี่ยวคืออันตรายที่สุดสำหรับเกษตรกร มันดูเหมือนว่าเราได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะเสียเป็นส่วนมาก เลิกปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันกลับมา ปลูกอะไรที่หลากหลายมากขึ้น การเกษตรที่จะอยู่รอดได้ จะต้อง ไม่ทำ สองอย่าง หนึ่ง ไม่วิ่งตามราคา อย่าตาโตครับ เขาบอกว่าอะไรราคาแพงอย่าปลูกสิ่งนั้นอันนี้อันสำคัญที่สุด อันที่สองก็คืออย่าทำตามที่นโยบายรัฐบาลส่งเสริม รัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกอะไรอย่าปลูกสิ่งนั้นครับ เพราะว่าถ้าปลูกปุ๊บ ผลผลิตจะออกมาเยอะมากแล้วก็ทำให้ราคาลดลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ดูเหมือนกับมามาช่วยประชาชน บางครั้งก็มีเงินอุดหนุนให้ถ้าใครปลูกอันนี้จะให้ไร่ละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าใครหลงเข้าไปในกับดักอันเนี้ย ก็จะอยู่รอดได้ยากมาก ถ้าเรามองไปในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า ทุกนโยบายที่รัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรกรทำเนี่ยทำให้เกิดหนี้แทบทั้งหมดครับ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นยางพาราเป็นอ้อยเป็นข้าวเป็นอะไรต่างๆที่เขาส่งเสริมมาเนี่ย ลงท้ายก็คือเป็นหนี้ครับ แต่ คนที่ได้ประโยชน์คือบริษัทคือภาคธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลที่ผลักดันให้รัฐบาลมาส่งเสริมให้ เกษตรกรให้พวกเราเนี่ยปลูกให้กับบริษัท ปลูกเยอะๆเพื่อให้ราคามันถูกลงแล้วเขาจะมากว้านซื้อ พอเขาซื้อหมดปุ๊บราคาก็จะพุ่งขึ้น ดูราคาข้าวสิครับว่าทุกปีมันจะเป็นเหมือนกันหมดเลย ปีไหนได้ข้าวเยอะราคาจะตกฮวบฮาบเลย พอขายข้าวหมดปุ๊บราคาพุ่งปื๊ดขึ้นเลย เป็นอย่างนี้ทุกปีครับ ปีไหนได้ข้าวน้อยราคาจะสูงขึ้นแต่เราไม่มีของขายครับ เนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาคนที่อยากมาทำเกษตรต้องเข้าใจเรื่องนี้ ฉะนั้นไม่ทำสองอย่างหนึ่งอย่าตาโตกับราคาที่เห็นว่าราคาดีอะไรราคาดีอย่าทำสิ่งนั้น ให้ปลูกสิ่งที่ราคาต่ำที่สุดครับ เพราะอะไรที่ราคาต่ำคนอื่นจะไม่ปลูกมันจะมีเราปลูกคนเดียว พอเราปลูกคนเดียวปุ๊บผลผลิตออกมาปุ๊บเราไม่มีคู่แข่งเลยเราก็จะอยู่ได้ เนี่ย ทีเนี้ย อันที่สองก็คือไม่ทำตามนโยบายรัฐบาล รัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกอะไรอย่าปลูกสิ่งนั้น และเราจะต้องทำตรงกันข้ามแล้วเราจะอยู่ได้เช่นกัน แต่นี่คือการแก้ปัญหาแบบพื้นๆเฉยๆการแก้ปัญหาในระยะยาวก็คือการกลับมาเก็บเมล็ดพันธุ์เองครับ เกษตรกร จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อยู่ในมือของตัวเอง เมล็ดพันธุ์ คือหัวใจของเกษตรกร เกษตรกรที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์อยู่ในมือคือเกษตรกรที่ไม่มีหัวใจครับ เป็นเกษตรกรที่ต้องพึ่งพาเขาตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเกษตรกรกลับมาเก็บเมล็ดพันธุ์เอง มาพัฒนาพันธุ์เองมาคัดเลือกพันธุ์ที่แตกต่างหลากหลาย คัดเลือกไปเรื่อยๆให้มีหลายๆสายพันธุ์ พันธุ์นี้อาจจะชอบฝนแล้งพันธุ์นี้อาจจะชอบน้ำท่วมพันธุ์นี้อาจจะต้านทานโรคได้ฉะนั้นถ้าเรามีพันธุ์ของเราที่หลากหลายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอยู่ได้เสมอ เราจะไม่เดือดร้อน การที่เกษตรกรกลับมาเก็บเมล็ดพันธุ์เองนั่นคือการประกาศอิสรภาพบนผืนนาของตัวเองครับ วันนี้ เราคือทาสบนผืนนาของเราเราทำงานหนักแทบตายเพื่อสร้างผลกำไรให้กับบริษัทไม่กี่บริษัท เราทำแทบตายขายในราคาที่ต่ำกว่าทุน เราก็ต้องเป็นหนี้เราก็ต้อง ไปไม่รอด พอเราหนีเข้าไปในเมืองไปรับจ้างในเมืองเราก็ต้องไปซื้ออาหารตัวเองซื้อข้าวตัวเองกินในราคาที่แพงมหาโหดมาก นี่คือความไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรมที่เกษตรกรจะต้องเข้าใจว่าเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร ฉะนั้นการกลับมาคิดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงเกษตรยั่งยืน เกษตรพวกนี้ จะทำให้เราเป็นอิสระ นี่คือ การปลดแอกของเกษตรกรว่าเราจะต้องปลูกให้ตัวเองมีกินก่อน เหลือกินเนี่ยค่อยไปใช้ไปขายไปแบ่งปันไปแลกไปขาย ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะไม่เดือดร้อนกับตลาดกับราคากับอะไรต่างๆบนโลกใบนี้เลย แม้ว่าเราอยากจะเข้าไปอยู่ในเมืองเราก็เอาข้าวสารใส่กระสอบแบกขึ้นรถเข้าเมืองไปหุงกินในเมืองได้เหมือนเดิมไม่ต้องซื้อข้าวกินในเมือง เกษตรกรควรจะมีอาหารเป็นของตัวเอง การกลับมาสู่การพึ่งตนเอง ในเรื่องเมล็ดพันธุ์เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่เราทำได้ และก็การคิดค้นวิธีการที่จะใช้ ธรรมชาติ ช่วยให้เราทำเกษตรง่ายขึ้น โดยพึ่งพิง เทคโนโลยีให้น้อยลงพึ่งพิงเคมีพึ่งพิงบริษัทให้น้อยลง เราจะพัฒนาตัวเองไปได้ง่ายมากว่าปลูกข้าวยังไงโดยไม่ต้องไถนามากปลูกข้าวยังไงโดยไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าปลูกข้าวยังไงโดยไม่ต้อง ใส่น้ำเยอะไม่ต้องปั๊มน้ำเยอะ มันมีหลากหลายวิธีที่เราจะทำได้ขอให้เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะออกจากกรอบที่บริษัทและรัฐขีดไว้ให้เรา และเราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง เกษตรกรต้องเปลี่ยนแปลงวันนี้ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้เราอยู่ไม่ได้ เพราะโลกเปลี่ยนไปเร็วมาก ทุกอย่างเปลี่ยนแม้แต่ดินฟ้าอากาศยังเปลี่ยนถ้าเรายังอยู่เหมือนเดิม อยู่ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นก็อยากชวนให้ทุกคนที่กำลังทำเกษตรตอนนี้หรือกำลังที่คิดจะมาทำเกษตรวันนี้ ให้มาช่วยกันคิดก่อนที่จะลงมือทำ คิดให้เข้าใจ สืบค้นให้เข้าใจ และก็ สังเกตและทดลอง หาทางออกร่วมกัน แล้วเราจะเจอทางออกที่เป็นอิสระและพึ่งตนเองได้ครับ